กระบะตอนเดียวแต่งซิ่งกับคอกรั้วเพลาลอยคันนี้เครื่อง สามพัน ในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างตามน้องแหม่มไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็เอารถทำงานทำเงินมาฝากพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ น้องเป็นตอนเดียว ในราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถคอกเพลาลอยออกไปทำงานนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าผลไม้แล้วนะคะ ใครได้ใครที่อยากได้นะคะ ออกไปทำงานทำเงินนะคะ ก็มาที่ไลน์นี้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะอ่ะก่อนที่ไปรับชมนะคะ ภายนอกและภายในนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าพลิกโลกแบบนี้นะคะ สีขาวเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สามารถตรวจเช็คได้นะคะ ของเรารถสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟนะคะคันนี้ได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สภาพนี้เลยนะคะ อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนของคันนี้ยังไม่ได้มานะคะ แต่สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด คู่หน้านะคะ ยางนะคะก็ได้เป็นยางแม็กซิสอย่างดีนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ได้เป็นยางคันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ นี่นะคะ ขับขี่ได้ยาวๆเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างของตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ จะไม่มีที่กระจกนะ หรือเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนั่นเองนะ น้องเป็นตัวสปาร์กนะคะ ถ้าเป็นตอนเดียวจะเป็นสปาร์กนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ จะมีตัวสติกเกอร์ติดไว้ให้ด้านข้างนะคะ กระจกนะฝาครอบก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ได้อย่างลงตัวเลยอ่ะ มาดูตัวโครงสร้างนะคะ แกะเม็ดอาร์คให้ดูเลย นี่นะคะ เม็ดอาร์คคือแบบรูกลมคมกริบนะคะ เรียงสวยกันทุกจุดนะคะ ซึ่งมั่นใจได้นะคะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีโดนชนมาอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของตะขอนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังนะคะล้อคันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเพลาลอยนะคะของ ที ซี พี วาย นั่นเองนะคะ เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้นะคะ สามสี่ ตันคือสามารถบรรทุกได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของคอกรั้วนะคะ คันนี้ก็คอกรั้วสูงหนึ่งเมตรแปดนะคะ เออจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าความสูงก็ประมาณ สิบ ชั้นครึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ออกไปเพราะว่าของเราก็คือจดทะเบียนลงเล่มไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ถัดมาด้านหลังนะคะ ตัวซิปล็อกนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะตะขอต่างๆก็คือยังอยู่ครบนะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ เรามีมาให้นะคะ เป็นของไทเทเนียมนะคะสำหรับสายซิ่งที่แบบอยากได้นะอันนี้คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะ ก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ นี่เลยนะสำหรับภายในนะอ่ะเดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูอึ๊บนี่นะคะ แกะให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พี่ๆจะได้มั่นใจนะคะ ว่ารถของเราสวยจริงดีจริงนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวย มีคำว่ารถสวยล็อกท้ายไว้อยู่แล้วนะคะอ่ะเริ่มที่แผงประตูกันเลยนะคะ แผงประตูก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ กระจกด้านนอกสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็นี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ ถัดมาด้านในนะคะอ่ะนี่เลยนะคะ ตะขอนะคะ หรือว่าความดันลมยางก็คือเดิมๆติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ สภาพคือ เก้าสิบเก้า บวกๆเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะคะพวงมาลัยก็หุ้มหนังมาให้แล้วนะคะ มีตัว เอส อาร์ เอส Airbag มีมาให้นะคะ คันนี้เลขไมล์ก็จะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ พี่ๆดูนี่ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คือเจ้าของเดิมดูแลดีมากพี่ๆขานะ มั่นใจได้ว่าได้รถสวยแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะสำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ เรามีรับประกันวารันตีให้นะคะอ่ะนี่เลยนะคะทุกคันของเรานะคะ จะมีรับประกันวารันตีให้ทุกคันนะคะสำหรับรถตอนเดียวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หก เดือนหรือ ห้าพัน กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะอันนี้เลยสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นั่นเองนะคะ หรือว่า All New Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ เพราะว่ารถบรรทุกหนักนั่นเองนะ ให้ดูฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ พี่ๆดูหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีแบบรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะคะ ตัวเม็ดอาร์คคือแบบรูกลมคมกริบนะคะพี่ๆนี่ แผงกันความร้อนมีมาให้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวแผ่นเพจนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจแท้นะคะ มีเลขเครื่องนะคะ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังคือมีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ของเหลวต่างๆนะคะ ของเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะคะ ก่อนออกรถก่อนส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ หรือว่าจะเป็นคานด้านหน้านะ ก็คือสภาพเดิมเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ใครที่สนใจนะคะ เจ้ารถบรรทุกคันนี้นะคะ กับ D-Max นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีนะคะ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ หรือใครอยากจะมาดูรถตัวจริงก็มาได้นะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยจ้า